วันนี้เดินเข้าครัวนะคะ หิวยำมากๆเลยค่ะ ไปเจอหมูยอในตู้เย็นนะคะ เราก็จัดเลยค่ะ ยำหมูยอน้ำปลาร้าแซ่บๆค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหมูยอของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ เราก็เอามีดนะคะมาหั่นเป็นแฉกๆนะคะ เพื่อความสวยงาม ถ้าใครไม่มีมีดแฉกแบบนี้นะคะ สามารถใช้เป็นมีดตรงก็ได้ค่ะ ก็หั่นตามวิดีโอได้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามใจชอบได้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปปั่นพริกกันค่ะ เป็นพริกแดงจินดานะคะ ประมาณ 10-15 เม็ดค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เอาข้าวโพดมาค่ะ ข้าวโพดของเรานะคะ วันนี้ใช้ประมาณ 4 ฝัก เอาไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักนะคะ แล้วเราก็ฝานแบบตามวิดีโอค่ะ ใช้มีดคมๆนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ข้าวโพดนะคะ ช่วยให้รสชาติยำของเรานะคะ มีความหวานมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาปรุงกันค่ะ พริกที่เราปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวสดนะคะ คั้นสดๆเลยค่ะ 1 ทัพพี น้ำปลาร้าค่ะ 1 ทัพพี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ รอบนี้ไม่ได้ใช้น้ำปลาเลยนะคะ ปรุงแค่นี้อร่อยค่ะ น้ำปลาร้าจะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงอร่อยสัก 2 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสชาติได้เลยนะคะ แต่ที่ทำวิดีโอนี้คือตามวิดีโอจริงๆเลยค่ะ ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย แล้วก็ใส่หอมแขกของเราลงไปนะคะ ตามด้วยหมูยอของเรา หมูยอก็คือเอาไปต้มน้ำนะคะ ให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยข้าวโพดสุกของเรานะคะ ที่ฝานเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งของเราค่ะ เมนูนี้บอกเลยนะคะว่าเด็ดมากๆ วันนี้ทานทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะคะ จานใหญ่มากๆเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จัดให้ปู่ก่อนเลยค่ะ เพราะปู่นั่งดูทีวีอยู่นะคะ เราก็ตักไปเสิร์ฟปู่ก่อนเลยค่ะ 1 จาน ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จานต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เป็นจานเปไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะทานประมาณ 5 คนนะคะ เมนูวันหยุดนะคะ หรือเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครว่างๆนะคะ มีหมูยอนะคะ หยิบขึ้นมาทำได้เลยค่ะ รับรองเมนูนี้แซ่บอร่อยมากๆค่ะ หอมน้ำปลาร้าสุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำหมูยอน้ำปลาร้ายั่วๆค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ มื้อนี้อร่อยแน่ๆค่ะ